เบาเท่หล่อครับ สวัสดีครับ ผมโจทัชชัยครับ ตอนนี้ใช้หมวก Shark อาร์ เอส เจ็ด Carbon อยู่ครับ
อะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เลือกหมวก อาร์ เอส เจ็ด ครับ
เอ่อเป็นลูกค้าของ Shark มานานแล้วครับ แต่ก่อนขับ Ducati ครับ ก็ใช้หมวก Shark รุ่น Race R Pro ครับ Lorenzo ตอนนี้ไม่มีบิ๊กไบค์ขับแล้วครับ ขับ Vespa ก็เลยหาหมวกที่มันจะเหมาะกับรถของเราอะครับ ก็คิดว่า อาร์ เอส เจ็ด Carbon เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีครับ
แล้วใช้หมวก อาร์ เอส เจ็ด มานานแค่ไหนแล้วครับ มีอะไรที่ประทับใจไม่เปลี่ยนเลยไหมครับ
อาร์ เอส เจ็ด Carbon นี่น่าจะเข้ามา สอง ปีแล้วครับ ก็น่าจะซื้อในในช่วงแรกที่เข้ามาเลย ตอนนั้นพอเห็นรูปทรงแล้วก็คิดว่าเออคาร์บอนเบาด้วย แล้วก็มันรูปทรงที่สวยครับ สามารถถอดชิวออกแล้วก็เป็น Open Face ได้ เหมาะกับการขับ Vespa ครับ ก็เลยซื้อเลย
แล้วถ้าต้องแนะนำหมวกตัวนี้ให้กับคนอื่นจะแนะนำเขายังไง
ก็ต้องถามเขาก่อนนะครับว่าชีวิตการใช้งานแล้วก็ชีวิตประจำวันเขานะครับ มันมันเหมาะกับรถที่เขาใช้อยู่ไหมเหมาะกับหมวกไหม อย่างอย่างอย่างตัว อาร์ เอส เจ็ด Carbon เนี่ยมันสามารถเป็น Open Face ได้ หรือว่าถ้าคุณต้องการที่จะบังลมบังแดดก็มีแว่นในตัวด้วยนะครับ มันมันมันน่าจะเหมาะกับชีวิตประจำวันการใช้งานในเมือง
ถ้าวันนี้ต้องเลือกซื้อหมวกกันน็อกใบใหม่อยากได้รุ่นไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ตอนนี้ที่เห็นเข้ามาใหม่นะครับ ก็เป็น Spartan ตัว Dark Shadow ครับ เพราะว่าดูดุดันนะครับ แล้วก็สวยงามมากเลยครับ
ในแง่ของดีไซน์ อาร์ เอส เจ็ด กับ Vespa คิดว่าเข้ากันยังไงบ้างครับ แล้ว feeling เป็นยังไงบ้าง
Feeling ของการใช้ อาร์ เอส เจ็ด กับ Vespa นะครับ ส่วนใหญ่ปกติแล้วคนขับ Vespa เขาจะใส่ตัวที่ไม่มีชิวหน้านะครับ มันก็สามารถถอดชิวหน้าของ อาร์ เอส เจ็ด ออกได้เช่นกัน เพียงแต่ว่าการใช้งานของผมเนี่ยมันจะเป็นการใช้งานที่ขับรถมาทำงาน แล้วมันก็จะมีมลพิษค่อนข้างเยอะ เราเลยต้องต้องต้องมีอะไรป้องกันที่ด้านหน้าครับ ก็เลยใส่ชิว แต่ถ้าจะออกไปเที่ยวเนี่ยเราก็จะถอดชิวออกแล้วขับชิวๆได้ ซึ่งมันเหมาะกับ Vespa ครับ
แล้วถ้าคนที่เขากำลังเลซื้อ อาร์ เอส เจ็ด อยู่ครับมีอะไรที่แบบอยากจะบอกเขาไหมครับ
ตอนนี้นะครับ อาร์ เอส เจ็ด เป็นหมวกที่เบานะครับ แล้วก็สามารถใช้กับหลายๆรถหลายๆประเภทได้นะครับ โดยเฉพาะสกูตเตอร์นะครับ แนะนำเลยครับว่าเหมาะกับสกูตเตอร์ แล้วก็ใช้ในเมืองมากๆครับ